อ่า โอ้ที่มันดัง
สี่รายการ
ลูกปืน เบอร์อะไรวะ อ๊อฟอันนี้อัดลูกปืนออกได้ด้วยนะ
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยมันสิหลายแล้ว
มึงดู
ถึงเขาเปลี่ยนไปเดี๋ยวมันก็
ลอง ลองมันจม จะกินสายพานอีกเนาะ โอ้เฉพาะมันดัง
ดังว่ามันจะเนี่ย ทานมันเหมือน
บ่มันฟรีไหมคือฟรีสั่น
นี่มันกับพี่เองสินะมันเลยเสีย
บ่
เพราะว่าตัวฐานตัวอย่างบุ๊บมันหมดรูปอันนี้ตัวหนาแป้นมัน หนาแป้นมันลื่นแล้ว ตามหลักมันเปลี่ยนตัวนี้ได้แต่ว่า
เยี่ยม
ฐานมันโชว์แล้วก็คือฐานมันหมด
อืม เกี่ยมมาเลย
ครับ
เขาไปถอดลายเทีย